โอ้ย ดีใจหลายค่ะ ย่างมาจนพ้อเฮน จนพ้อแม่ไก่ค่ะ อันที่มาพ้อไว้สามโต หาไสก็ยังบ่เห็น บัดนี้ย่างมา เพิ่นจะมีกวางยืนอยู่ กวางน้อยๆ ค่ะ เพิ่นยืนเซยเลยบัดนี้ หมาละแล่นไล่ บัดทีนี้ก็เลยลองขึ้นมาเบิ่ง แล้วมาพ้อเนี่ยค่ะ โอ้ย ดีใจพ้อ Hen of the Wood ค่ะ อันนี้เพิ่นใหญ่ โอ้ ใหญ่แล้ว มื้อนี้สิลองย่างเบิ่งต่ออีกก่อน ขนาดนี้กำลังค่ำพอดีตัดเด้ค่ะ สีเพิ่นกับใบไม้จะสีคือกัน เนี่ยค่ะ สีคือใบไม้ เพิ่นค่ำพอดีตัดแล้วเด้ค่ะนี่ คันบ่เอาไปมื้อนี้หนอนจะขึ้น คันหนอนขึ้นนี่ เอาไปวางไว้ในถุงสิดังซิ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  ดังลั่นเลยค่ะ เป็น Hen of the Wood กอแรกของปีนี้ค่ะ สีสิคือกับใบไม้นี่ คันบ่สังเกตนี่ เฮน คันบ่สังเกตนี่ สิบ่เห็นเลยเด้ค่ะ เฮนเนี่ย Hen of the Wood เนี่ย เพิ่นจะคล้ายๆ black staining มันมีวิธีสังเกตเด้อล่ะ คันเฮนเนี่ย เพิ่นสิเป็นดอกน้อยๆ อยู่จั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ แต่คัน black staining นี่ เพิ่นจะเป็นกาบใหญ่ๆ ขดอยู่จั่งซี้ แต่สี คนเบิ่งบ่เป็นนี่ เห็น black staining นี่ เห็ดเนื้อไก่ฉีกนี่ เพิ่นนึกว่าเฮนเด้ค่ะ ซึ่งมันบ่แม่น ค่ำพอดีตัดแล้วเด้นี่ แต่สิบอกให้เลย ล้างยากขนาด อันนี้เพิ่นยังบ่ยากปานใด เพราะว่าฝนบ่ทันได้มาตกใส่ คันฝนตกใส่เนี่ย น้ำฝนมันถืกขี้ดิน ขี้ดินก็กระเด็นใส่ใต้ดอกเนี่ยค่ะ มันก็มีแต่ขี้ดินเต็ม แล้วคันเอาไว้โดนก็นี่ค่ะ มันจะมีแมงสารพัดอย่างเลย อันที่คือขี้ไก่กือโตน้อยๆ แล้วก็ลิ้นหมา แล้วก็โตคือยัง โอ้ หลายอย่างเลยนี่ เขาถึงบอกว่า ตัดไปแล้วให้เอาไปวางไว้ทางนอกซะก่อน อย่าฟ้าวเอาเข้าเฮือน เอาวางไว้ทางนอกข้ามคืนเลยว่าซั่น ให้แมงต่างๆ ออกไป อันนี้ยืนยันเลยว่าเป็นเฮน เดี๋ยวกันเด้อค่ะ เอาเป๋า power bank ออกก่อน จะต้องเอาไว้น้อยหนึ่งเด้อค่ะ เขาบ่ให้เฉือนไปเบิด หาเงา หาเงาเพิ่นก่อนค่ะ นี่ นั่น คนมา นี่ค่ะ จั่งซี้ล่ะ นะคะ คือล่ะ นี่ นี่ค่ะ นะ โอ้ย พุ้นน่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ เห็นบ่ขาว นี่ล่ะกลิ่นเพิ่น เห็นบ่คะ จะต่างกันกับ black staining ต่างกันเลย ซึ่งอันนี้บ่แม่น black staining เป็นเห็ด เป็น hen of the wood ตัวแรกของปีนี้ ของปี 2019 ค่ะ พุ้นน่ะ ขาวเด้อ ขาวจนพูนอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดีใจ แซ่บขนาดเลยเด้อค่ะเนี่ย แซ่บแซ่บ นี่หนอนเริ่มกินแล้วค่ะ งามหลาย นี่ค่ะ เขาจะเป็นจั่งซี้ ตัด เขาบอกให้ตัดแบบนี้ ให้เหลือไว้จั่งซี้นำ พุ้นน่ะ หนอนเริ่มสิกิน เบิ่งขาวสะอาดขนาดเลยค่ะเนี่ย โอ้ย ดีใจเด้ที่ได้กิน มันจะคล้ายๆ เห็ดนางรม แต่ว่าเขาจะบ่เหม็นคาว นางรมนี่สิเหม็นคาว นั่นเห็นบ่ค่ะ จะคล้าย black staining เลย แต่มันบ่แม่น พ้ออีกนะแม่ มันมีล่ะ อีหล่าน้อย นี่นะคะ แดดมันส่อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นสีเทา เขาจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ นี่เห็นเริ่มเกิดแล้ว ดูสิ ทั้ง hen ทั้ง chicken ปีเนี้ยพอตัดแล้วเขาจะมีน้ำตา อุ้ย หวานหวาน อื้อหือ หวานจังเลยที่เป็นเหมือนน้ำตาเนี่ยค่ะ ดอกเขาสวยนี่ สวยจังเลย สวยจัง มีคนมาตัดค่ะ เนี่ย ป๊าด อันนี้กอใหญ่นำเด้ เขามาตัดไปแล้ว แสดงว่าเห็นอยู่ใต้โอ๊กนี่ มีหลายกออยู่ เห็นบ่คะ ตัดเป็นนำเด้ แสดงว่าเป็นฝรั่งตัดเป็นนำค่ะ แต่ว่าเขาพันเฮ็ดฮากหาด ตัวนี้ใหญ่เด้เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ ว้าย แม่ไก่ส้มก็มาพ้อเห็นค่ะ เสียดายหลาย บ่ตัดก็บ่ได้ เพราะว่า เว้าความเก่านั่นล่ะค่ะ แม่นบ่ตัด ผู้อื่นมาเห็นเขาก็ตัดค่ะ เดี๋ยวกันค่ะ นี่ เฮ้ย เสียดาย เบิ่งดูค่ะ อันนี้ให้เพิ่นเป็นซากไว้ อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ในโอ๊ก เอาหน่วยโอ๊กออกก่อน หน่วยโอ๊กค่ะ โอ้ย นั่นนะคะ นี่ เบิ่งดู สองตัวน้อยๆ สองตัวน้อยๆ ยังเด้ค่ะเนี่ย โอ้ เห็นอีกแม่หนึ่งอะค่ะ อันนี้คำพอดีเก็บแล้วค่ะ นี่ อันนี้คำพอดีเก็บ แม่นเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยก็ได้ อุ้ย นี่ได้อีกตัวหนึ่งค่ะ เนี่ย เนี่ย อีกตัวหนึ่ง เลาะเบิ่งอีกก่อน หามี หามีอีกค่ะ ยังบ่เห็น เห็นนี่คันบ่ใหญ่เติบนี่ เหลียวเห็นยากอีหลีเด้อค่ะ คันเพิ่นเป็นกอใหญ่ๆ ดอกเห็น เห็นง่ายง่าย โอ้ กอนั่นติ สิตัดให้เบิ่งบาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ คันเอาไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิกอท่อพี้ สิเห็นชัดเลยค่ะ แบบที่บอกมันเอาไว้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าที่เคยเอาไว้ค่ะ ให้เพิ่นใหญ่คนก็มาตัดไป ก็ตัดไปซะค่ะ เออ นั่น นี่แหละค่ะ วิธีตัดเห็นที่ถูกต้อง ต้องเหลือไว้จังซี่นำว่าซั่นค่ะ อันนี้เว้าตามคลิปฝรั่งเด้อค่ะ คลิปฝรั่งซั่นเด้เพิ่นบอก จักแม่นหรือบ่แม่นค่ะ เนี่ย เบิ่ง นี่มีอีก นี่ค่ะ นี่ นี่ หม่องหั้นจักแม่นผู้ใดตัดค่ะน่ะ นี่อยู่หม่องนี้อีก โอ้ย เสียดายเด้ จำเป็นต้องตัดค่ะ เบิ่งดูนี่ค่ะ งามหลาย นี่ถ้าเสียดาย เสียดาย เสียดายค่ะ นะ ลองดูค่ะ คันแม่นป่าที่ไปย่างกับพี่ผู้นั้น บ่ตัดเด้ค่ะ นี่เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ อันนี้เอาไว้บ่ได้ เพราะว่ามันมีคนเอาไว้แล้วคนมาแอบตัดนะคะ อ่อนๆ เบิ่งใบ อันนี้ พุ้นนะคะ เนี่ย เบิ่งดอกเนี่ย นี่ โอ้ย เสียดายเด้ มันจำเป็น พุ้นน่ะ อีกอุ้มหนึ่งไปตัดก่อนค่ะ อุ้มนั่น เสียดายหลายเด้ นั่นแหละค่ะ เอาไว้จั่งซั้นล่ะ คันมันเป็นผู้เก่าน่ะ ที่ไปเฮ็ดซากของเห็ดฮันนี่มัชรูมน้อยๆ น่ะ ฮู้ว่าเฮาไปตัดนะคะ เขาไปละเลงถิ่มเบิด โอ้ย เบิ่งค่ะ เนี่ย ยังมีดอกน้อยๆ อยู่นี่เด้อค่ะนี่ อยู่นี่อีก แสดงว่าอยู่เลาะนี่ก็สิมีอยู่ แต่ว่าบ่สังเกตอีหลีบ่เห็นเด้อค่ะ เห็นเนี่ย แฮงน้อยๆ อยู่จะบ่เห็น มื้อนี้ล่ะ เสียดายหลาย นี่ต้นสาดค่ะ นี่ค่ะ เอาเพิ่น นี่ อันนี้เอาเพิ่นไว้ เพราะว่าคันเฮาบ่ตัดไป พวกนั้นเขาก็ตัดคือเก่า นี่คันใหญ่ก็ใหญ่ขนาดเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ งามขนาดนั้นนี่ คันเพิ่นใหญ่อะ สิลองบ่ตัดแล้วอีก 2 มื้อจะแวะมา ว่าสิมีคนมาเอาไปบ่ค่ะ อยู่บ่ไกลกันกับหม่องหนึ่งหั้นดอกค่ะเนี่ย น่ะ คันใหญ่นี่งามขนาดเด้เนี่ย